สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อมรออนทัวร์ยังอยู่ที่บ้านโนนทันครับบ้านของสหายชาติซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นบ้านที่จะต้องบันทึกในประวัติศาสตร์การต่อสู้ของสังคมไทยครับที่นี่คือเวทีที่จุดประกายนำบุคคลหลายๆส่วนนะครับหลายๆองค์กรนะครับมาร่วมคุยกันหาทางออกให้กับสังคมไทยเดี๋ยวคุยกับสหายธรณีต่อครับซึ่งคุยในฐานะที่เป็นตัวแทนของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยท่านเองถ่อมตนครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นลักษณะนิสัยของชาวพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจะอ่อนน้อมถ่อมตน ท่านเองไม่กล้าที่จะพูดว่าเป็นตัวแทนของพรรคและจริงๆพรรคเองก็ไม่ได้มอบหมายให้ท่านมาพูดแต่ผมจะขอคุยกับสายธรณีในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคซึ่งยังมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกับคณะกรรมการวันนี้พรรคคอมมิวนิสต์เปิดเผยตัวตนชัดเจนผ่านเว็บสังคมนิยมไทยนะครับท่านผู้ชมครับว่าพรรคยังดำรงอยู่นะครับมีคณะนำมีคณะกรรมการมีการเลือกเลขาธิการใหม่ซึ่งคือสหายวิชัยชูธรรมและมีแถลงการออกมาในทุกระยะของสังคมชาวพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ได้หายไปไหนครับอยู่ทุกซอกหลืบของสังคมไทยเราคุยกับสหายต่อครับสหายครับต่อครับมหากำลังสนุกเลย
ครับครับครับ
จากบทความหรือคำแถลงคำประกาศของโฆษกพรรคนะฮะ พรรคมองสถานการณ์ยังไงเอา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 ตรงประเด็นเลยว่าวันนี้ใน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 ยุครัฐบาลปูยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะ พรรคมองว่ารัฐบาลปูเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นตัวแทนทุนนิยมสามัญ มีการชี้แนะแนวทางกับสมาชิกว่าควรจะดำเนินมาตรการยังไง
ก็ใน
ครับ
มุมมองและสายตา
ครับ
ของพรรคมองถึง
ครับ
สถานการณ์อย่างที่กล่าวมาแล้ว
ครับ
บอกว่ารัฐบาล ขณะนี้
อืม
หมดความชอบธรรมไปแล้ว
อืม
เมื่อหมดความชอบธรรมไปแล้วการต่อสู้นี่ ขึ้นกระแสสูงหลากหลายกลุ่ม
อืม อืม
ที่ร่วมตัวกันไป
อืม
แต่ มันมีโจทย์ถามอยู่ว่า
อืม
ในสถานการณ์เช่นนี้พรรคคอมมิวนิสต์ไปอยู่ใส
อืม
ที่เคยนำผ้าต่อสู้ ได้ เดินตามเข็มมุ่งออกสู่ชนบท
ครับ อืม
จับอาวุธต่อสู้ชนบทล้อมเมืองและยึดเมืองในที่สุด
อืม อืม
เดี๋ยวนี้นะ พรรคยุติบทบาทหรือหายตัว ไปไหนแล้ว
พรรคเขาบอกว่ายุติบทบาทการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธ
ครับ นะ ชั่วคราวครับชั่วคราว
อ่า อ่า
อืม
ครับ
อ่า
แสดงว่าจะสู้กันใหม่เหรอฮะ <laughs> ถ้าลุงใช้คำว่าชั่วคราวเนี่ย
เอปัญหาการต่อสู้ทางชนชั้น
อ่า
มันสิ้นสุดไม่ได้ครับ
อ๋อสิ้นสุดไม่ได้ครับ
อ่าสิ้นสุดไม่ได้
อ่าฮะ
อืม
ครับ
จนกว่าจะได้มาซึ่งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชน
อืม
นะซึ่งประกอบด้วย
ครับ
ตัวแทนทุกสาขาอาชีพ
อืม
ทุกชนชั้นทุกชนชาติ และทุกกลุ่มที่รักชาติรักประชาธิปไตยทั่วทั้งเมืองประเทศ
หมายความว่ารัฐบาลในอุดมการณ์ของชาวพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยจะต้องมีตัวแทนของทุกชนชาติทุกชั้นชนทุกชนชั้นนะครับมาร่วมอยู่ในสภาแห่งนี้อยู่ในรัฐบาลแห่งนี้ไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากการหย่อนบัตรสี่วินาที
ครับ ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ถูกต้อง
ครับ
ปัญหาที่ได้มาซึ่งตัวแทน
อืม
กับได้มาซึ่งผู้แทน
ครับ
มันก็ แยกกันออกได้พิจารณาว่า
ครับ อืม
การที่เรียกตั้งมามาด้วยการเรียกตั้งมาด้วยการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอหยังก็แล้วแต่
อืม
บ่ได้เป็นตัวแทนผลประโยชน์ของประชาชนและประชาชาติที่แท้จริง
อืม
อ่า นั่นคือ ทางพรรค
ครับ
คอมมิวนิสต์นี่ จึงบ่ได้
อืม
เอาตัวนั่นเป็นตัวหลักและเป็นที่ยอมรับของอ่าประชาชน
ครับ ครับ
ทั่วทั้งประเทศได้
อืมอืม
ซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์นี่ในสถานการณ์ยังซี่
ครับ
พรรคนี่ยังบ่ทันได้ล่มสลายคือความเข้าใจของบางคน
ครับ
พรรคยังมีโครงสร้าง
อืม
ยังมีรูปร่างหน้าตาตัวตนอยู่
อืม
แต่ขณะนี้สถานการณ์เช่นนี้ ยังบ่ทันถึงเวลาจะต้องประกาศและเปิดตัวให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบ
เปิดตัว แต่เห็นแต่เห็นสายธรณีเห็นมีการประกาศปรับปรุงนโยบาย
ครับ ครับ
จากอดีตสิบข้อมาเป็นยี่สิบข้อ
<coughs> ครับ
สาระหลักๆไม่ต้องเอาลงรายละเอียดทั้งยี่สิบข้อหลักๆกรอบคิดของพรรคต่อนโยบายเศรษฐกิจต่อนโยบายการเมืองต่อนโยบายด้านวัฒนธรรมการศึกษาเป็นยังไงบ้างคุณลุงพูดคร่าว
ก็ ในแนวทางการต่อสู้
ๆครับ
แนวทาง
อืม
การเมือง
ครับ
แนวทางเศรษฐกิจแนวทางสังคม
ครับ ครับ
ล้วนแต่ที่มีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงกันให้
ต้องปฏิรูปอืมอืม
ครับต้องปฏิรูป
อืม
นะ ถึงหากได้มาซึ่งรัฐบาล ปฏิวัติในขั้นต้นนี้
ครับ
ก้าวต่อไปก็คือต้องปฏิรูป
อืม
ทุก ระดับ
ครับ
ของการการปกครองประเทศการรักษาผลประโยชน์ของประชาชนครับ
เอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้ พรรคคอมมิวนิสต์ก็สามารถไปเรียกว่าจับมือร่วมส่วนกับองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นธรรมาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นกองทัพประชาชนที่สวนลุมหรือพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ เพราะว่าดูแนวคิดที่ลุงพูดมาเนี่ยมันก็เหมือนกับกลุ่มภาคประชาชนกลุ่มอื่นพูด
ก็ถูกแล้ว
ครับ
ที่คิดว่าพรรคคอมมิวนิสต์นี่บ่ได้ต่อสู้อย่างเป็นอิสระอย่างโดดเดี่ยว
อืม
จะต้องนำพาประชาชนทุกชนชาติทุกชนชาติ
อืม
ต่อสู้ทุกกลุ่ม
ครับ
การเมืองพรรคการเมือง
ครับ
หรือหากว่าพ่อค้าประชาชนนักวิชาการทุกส่วนที่ยังมีความ
อืม รวมถึง ฮะ
รักชาติรักประชาธิปไตยอยู่
ครับ
ผนึกกำลังกันเข้าแต่ว่าพรรคคอมมิวนิสต์นี่จะต้องเป็นหนึ่งอยู่ในขบวนการนี้แต่ว่ายังว่าท่านพูดได้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์นำขบวนการ
ครับ เอาละวันนี้วันนี้พรรคคอมมิวนิสต์ถือตัวเองว่าเป็นหนึ่งในขบวนการนั้น
เนาะครับ
และก็ยังไม่ได้คิดที่ว่าจะไปครอบงำใคร
ถูกต้องครับ
ครับ ล่าสุดครับคุณลุงครับ วันที่เจ็ดสิงหา ผมอ่านผ่านๆเนี่ยอยากจะฟังจากลุงเห็นบอกว่ามีข้อเรียกร้องมาสามข้อหนึ่งคัดค้านพรบปองดอง
อ่า
สองคัดค้านสภาปฏิรูปจอมปลอมของปูตอแหลเออผมพูดเองนะครับ
อ่า
<laughs> พรรคไม่ได้เขียนขนาดนั้นนะอ่าสามรัฐธรรมนูญคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็เรียกร้องท้ายสุดวรรคสุดท้ายเรียกร้องให้มวลสมาชิกนะที่ยังยืนหยัดอยู่เนี่ยเข้าร่วมนะครับกับกลุ่มองค์กรต่างๆตามเงื่อนไขของแต่ละคนตามเงื่อนไขโอกาสอันนี้คือคือเอกสารจริงไหมครับที่ที่ออกมา
อ่า ครับครับใช่ครับจริงจริงครับ
ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าในแนวคิดของพรรคคอมมิวนิสต์
อืม
อ่าในสถานการณ์ที่ความพร้อม
ครับ
ยังบ่เพียงพอ
อืม
ก็จะต้องหาลู่ทางไปสนับสนุนหรือเข้าร่วมกับกลุ่มต่อสู้เพื่อชาติเพื่อประชาชนนี่
อืม
ในหลากหลายรูปแบบ
อืม
ครับ
ครับ
จะนำกลุ่มนั้นจะฝังตัวอยู่ในกลุ่มนี้
อืม
หรือเพื่อเอ่อต่อสู้หาความเป็นธรรม
ครับ
หาผลประโยชน์ให้ถึงตัวตนของชุมชน
อืม
ในกลุ่มที่เรียกร้องต้องการอันนั้นพรรคกยังมี
ครับ ครับ
แฝงสลับฟันป่าครับว่า
อืม
นำผ้ามวลชนต่อสู้ได้อยู่
อืม
ครับ
ครับ
บ่ได้เลิกล่ม
ครับ ครับครับท่านผู้ชมครับคำยืนยันจากหายธรณีนะครับผมไม่ได้ยืนยันเองนะฮะว่าพรรคคอมมิวนิสต์ยังไม่ได้เลิกล้มหรือละทิ้งอุดมการณ์รวมถึงเลิกเลิกล้มบทบาทในการที่จะเข้าร่วมการต่อสู้วันนี้พี่น้องประชาชนหลายส่วนก็คงจะอุ่นใจครับว่าอย่างน้อยๆนะครับเรามีกองกำลังกองกำลังหนึ่งซึ่งมีประสบการณ์ในการต่อสู้มาทุกรูปแบบนะครับวันนี้ยังฝังตัวยังเรียกว่าร่วมมือกับพี่น้องอยู่เดี๋ยวเรามาคุยกับอีกองค์กรหนึ่งครับอองค์กรนี้นะครับเป็นพรรคการเมืองที่เคยจดทะเบียนถูกต้องนะครับตามกฎหมาย
นะครับ
เคยเรียกว่าเฟื่องฟูมากหลัง สิบสี่ ตุลานะครับมีสสเป็นพรรคการเมืองเล็กๆนะครับแต่มีสสถึง สิบแปด คนถ้าข้อมูลผมจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวให้ท่านยืนยันเองนะครับหลัง สิบสี่ ตุลาและพอหลังเหตุการณ์ หก ตุลาพรรคนี้ก็ต้องลดบทบาทลงและก็ต้องสลายไปในที่สุดนะครับไปร่วมกับการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยพรรคนี้คือพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยครับเดี๋ยวเรามาคุยกับอดีตสมาชิกอดีตผู้ปฏิบัติงานของพรรคครับสวัสดีครับพี่สมครับครับพี่สมอยากจะให้พี่เท้าความไปสั้นๆนะเอาสั้นๆแล้วก็เอาว่าผมอยากจะรู้ว่าบรรดาชาวสังคมนิยมนะฮะเป็นอยู่กันยังไงบ้างอยู่ดีมีสุขหรือว่า ละทิ้งอุดมการณ์กันไปหมดแล้ว
เอ่อขอเรียน
ครับ
ทราบ ไปถึงพี่น้องชาวสังคมนิยมนะครับ
ครับ
เป็นระยะเวลาสามสิบเก้าปี
อืม
บางคนก็ล้มหายตายจาก บางคนก็เข้าป่าเป็นแนวร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแต่ว่า
อืม อืม
อยากจะเรียนให้ทราบว่าแนวทางพรรคสังคมนิยม
อืม
ก็คือเมล็ดพันธุ์ที่นวัตกรรมมาจากพรรคคอมมิวนิสต์
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเป็นนวัตกรรมใหม่ทางวิทยาศาสตร์ของสังคมนิยมและของพรรคคอมมิวนิสต์ณ บัดนี้ ยุทธวิธียุทธศาสตร์ ดอกไม้บาน พร้อมพรรค ร้อยสำนัก ประชันเสียง กำลังดำเนินการคืบคลานมาจึงพร่ำเพรียกเรียกร้องให้แก่ชาวสังคมนิยมว่า ท้องฟ้ากำลังจะเกิดสีทองผ่องอภัยครับ
อืม
ประชาชนจะต้องได้โอกาสนี้
ครับ
และจะต้อง เป็นเพื่อนร่วมรบและขับเคลื่อนต่อสู้กับ พลพรรคต่างๆซึ่งกำลังลุกขึ้นมาต้อนรับกระแสการปฏิวัติครั้งนี้ครับ
ครับครับครับนี่ก็เป็นคำยืนยันสั้นๆนะครับแต่หนักแน่นนะครับว่าชาวสังคมนิยมไม่ได้หายไปไหนวันนี้ก็ยังห่วงใยบ้านเมืองอยู่ ท่านอีกท่านหนึ่งนะครับคงต้องขอความเห็นแล้วครับเพราะว่าท่านเป็นคนรุ่นใหม่นะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีประสบการณ์ตรงในการเข้าป่าแต่ท่านก็เป็นผลผลิตของเดือนตุลาครับเรียกว่าท่านเป็นคนเดือนตุลาโดยแท้นะครับและก็เข้าร่วมกับการเคลื่อนไหวภาคประชาชนมาถึงแม้เพื่อนมิตรจะอยู่ในป่าแต่ท่านด้วยเงื่อนไขที่ไม่จำเป็นต้องเข้าป่าท่านก็ยังทำงานต่อเนื่องมาอย่างยาวนานและไม่เคยมีวันที่จะละทิ้งการทำงานเพื่อประชาชนเดี๋ยวเราคุยกับอาจารย์ชัยพันธ์ครับอาจารย์ครับ
ครับผม
อาจารย์ในฐานะที่เรียกว่า อยู่อยู่นอกไม่ใช่อยู่นอกอ่ะยืนมีโอกาสดีกว่าเพื่อน
ครับ
คือไม่ได้เป็นสังกัดชัดเจน
ไม่มีพรรคใด ๆ เลย
ทำให้สายตาของอาจารย์เนี่ยมองเห็นการเคลื่อนไหวทั้งหมด
ครับ
อาจารย์ลองสรุปบทเรียนทางประวัติศาสตร์คร่าวๆนิดนึง
คือวันนี้บทเรียนของพรรค
ครับ
คอมมิวนิสต์
ครับ
บทเรียนของพรรคสังคมนิยมสรุปมาหมดแล้ว
ครับ ครับ
ว่าไม่มีทางหรอกครับที่ถ้าเผื่อเราจะสู้อย่างโดดเดี่ยวเนี่ยแม้แต่พรรคคอมมิวนิสต์ที่มีกำลังอาวุธแล้วเนี่ย
อือฮึ อืม
ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมและประเทศชาติได้
ถึงวันนี้สมมุติว่าเซตตัวเอาสมาชิก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาใหม่ติดอาวุธใหม่
มันสู้ไม่ได้ไม่มีทางเพราะมันการการต่อสู้เนี่ยต้องรวมทุกองคาพยพ
ก็ยังสู้ไม่ได้ อืม
เพราะว่าระบอบของทักษิณไม่ใช่นายทักษิณชินวัตรไม่ใช่นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ใช่
อืม
เจแดงเจดออะไรทั้งหลายแหละไม่ใช่
อืมอืม
ทั้งหมดระบอบทักษิณเนี่ยมันฝังอยู่ในทุกองคาพยพของสังคมไทย
อืม
มันลงไปถึงรากหญ้าลงไปถึงความคิดของคน
อืม
ระบอบทักษิณก็คือระบอบที่เห็นแก่ตัว
ครับ
ระบอบของทุนสามาน
ครับ
อย่าหวังว่าจะเอาทุนสามานไปค้มบัลลังก์
อืม
หรือสถาบันเลยเป็นไปไม่ได้ไม่มีทาง
อืมอืม
และทุนสามานมันก็ทุนอยู่ดีคือเป็นทุนที่เห็นแก่ตัวเงินเป็นตัวตั้ง
อืม อืม อืม
ขาดคุณธรรมและก็ไม่มีความละอายต่อบาป
อืม อืม
นี่คือทุนสามานเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ข้างทุนสามานผมคิดว่านั่นคือความคิดผิด
อืม
ไม่ใช่การพัฒนาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมานั่งคุยกันและสรุปบทเรียนและทั้งหมดที่เรามาสรุปกันนี้เห็นพ้องต้องกันว่าทุกกลุ่มในประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์สังคมนิยมใครก็ตาม
อืม อืม ครับ ครับ อืม เป็นสันติอโศกเป็นกองทัพประชาชนเป็นหน้ากากขาว
ที่เห็นด้วยกัน กองทัพธรรม ใช่ไหมฮะ ทั้งหมด
อ่า
ต้องอยู่ในแนวทางเดียวกัน
อืม
เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ
ครับ
ไม่ใช่แค่ล้มระบอบทักษิณซึ่ง
ครับ
มันเป็นเรื่องของนามธรรม
อืม
เราจะต้องต่อสู้ร่วมกันจับมือกันแล้วโค่นล้ม
ครับ อืม
ระบอบทักษิณและต้องสถาปนา
อืม
ระบอบของประชาชนขึ้นใหม่เหมือนอย่างที่พรรคคอมมิวนิสต์เองก็คิดว่าจะต้องมีตัวแทนซึ่งมาจากระบบรัฐสภา
อืม อืม อืม
ซึ่งไม่ใช่สภาอย่างสภาปัจจุบันเพราะสภาปัจจุบันก็ยืนยันแล้วว่ามันเป็นสภาขี้ข้าหรือสภาทาสนั่นเองไม่ว่าพรรคไหนนะครับที่อยู่ในรัฐสภา
อืม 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 อืม
ไม่ว่าสสหรือสวเหมือนกันหมด
อืม
เพราะมันถูกซื้อไปด้วยเงินทั้งหมดและองค์กรต่างๆรวมไปถึงตุลาการก็มีถุงขนมตกถ้าเกิดมีใครเห็นเก็บถุงขนมไปเราก็ไม่รู้ว่ากระบวนการยุติธรรมนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
พันธมิตร
อืม
ไม่ได้ยุติบทบาทนะครับ
ครับ
พรรค แม้แต่พรรคคอมมิวนิสต์ก็เหมือนกัน
ทุนสนธิบอกว่าถอยทางยุทธวิธี
ถูกต้องแม้แต่พรรคคอมมิวนิสต์ก็เหมือนกัน
ครับ อ่า
ก็บอกว่าโอเคเราไม่ต้องรวมเหมือนเดิม
อืม
แต่ใครพร้อมตรงไหนเข้าร่วมเลยเพราะฉะนั้นกลุ่มหนึ่ง
อืม ไม่ต้องรอคำชี้นำรอหัวหน้าหน่วยมาบอกว่าประชุมอ่า
กลุ่มหนึ่งเขาเลือกที่จะเข้าร่วมกับทักษิณ
อ่า
อ้ามจะยืม
อ่า
มือทุน
อ่า
ยืมสตังค์ทุนเอามาใส่กระเป๋าตัวเองเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นคอมมิวนิสต์แบบนี้ผมไม่ถือว่าเป็นคอมมิวนิสต์ที่ผมให้ความเคารพเพราะฉะนั้นผมไม่สนใจกลุ่มนี้แต่ผมเคารพพี่ๆเหล่านี้ซึ่งเขามีแนวทางจริงๆซึ่งคุณจะได้เห็นว่าเขาปฏิบัติจริงนะครับและวิถีชีวิตของเขาต้องแก้ปัญหาของบ้านเมืองได้ด้วย
อ่า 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 อ่าฮะ อืม ครับ อืม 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 ครับ
นี่คือสิ่งที่เราให้ความเคารพและทั้งหมดเราจึงรวมกันว่า นี่กลุ่มเล็กๆนะครับแล้วเราจะเดินสายอย่างนี้ทั่วประเทศ
อืม อืม
แล้วลองสู้กันดูว่าใครจะอยู่บนแผ่นดินนี้ได้กับใครที่จะต้องออกไปจากแผ่นดินนี้
อืม อืม ครับครับครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์ชัยพันธ์ได้รวบรวมประมวลพอเห็นภาพแล้วครับว่าวันนี้ข้อสรุปของหลายๆกลุ่มนะครับมาอยู่ที่คำว่าต้องรวมกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราจะมาดูว่าจะรวมกันด้วยเงื่อนไขอะไรและรวมตัวกันภายใต้ธงอุดมการณ์อะไรและจะใช้ชื่อองค์กรนั้นว่าอย่างไรครับ